หนึ่งนาทีที่เธอให้ฉัน เหมือนดังหนึ่งวันในชิมพลี แล้วหนึ่งนาทีที่คุณทำวิดีโอเพื่อนำเสนอบน TikTok ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ หนึ่ง ดึงคนไว้ตรงนี้ก็คือพาดหัวให้น่าสนใจ คุณมีเวลา สิบ วินาที พาดหัวให้สงสัย กลัว หรือสูญเสียอะไรถ้าไม่ทำ คุณต้องบอกชีวิตที่ใช่ คือผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้เมื่อใช้สินค้าและบริการของคุณ สอง เปลี่ยนใจได้ ช่วงนี้คุณมีเวลา สามสิบ วินาที เป็นการให้ข้อมูลเพื่อเปลี่ยนความเชื่อที่ผิดของลูกค้า โลภะลูกค้าต้องการแก้ปัญหา โทสะลูกค้าโกรธเพราะวิธีการของคู่แข่งคุณเนี่ยมันไม่ได้ผล โมหะลูกค้าหลงผิด คุณต้องแก้ความหลงผิด คือความเชื่อที่ผิดของลูกค้าโดยการนำเสนอสินค้าของคุณที่ บอกจุดเด่นเห็นว่าใช่คนใช้เกิดผล บอกจุดเด่นก็คือ สินค้าของคุณมีจุดเด่นอะไร เห็นว่าใช่ ได้รับการรับรองไหม มีอย.มีฮาลาลไหม คนใช้เกิดผล มีผลลัพธ์การใช้งานไหม ถ้าคุณเองเกิดผลลัพธ์จากการใช้งานสินค้านั้นก็ยิ่งดี ความคุ้มค่าคืออะไร ซื้อสินค้าได้ป๊อปคอร์น สินค้าของคุณต้องคุ้มค่าตั้งแต่ก่อนที่จะมีโปรโมชั่น โปรโมชั่นเป็นเพียงตัวเร่งการตัดสินใจ ของลูกค้าเท่านั้นนะครับ สาม บอกให้ทำก็คือเรียกร้องให้กระทำหรือ call to action ช่วงนี้คุณมีเวลา ยี่สิบ วินาที เรียกร้องให้กระทำเพื่อ ซื้อเลยนะ จะคิดอีกทีมีความสัมพันธ์ ซื้อเลยนะก็คือว่านำไปสู่เซนเพจ คุณต้องการหลักฐาน การโอนเงินชื่อที่อยู่จัดส่งสินค้าเบอร์โทร เพื่อส่งสินค้าให้ลูกค้า ถ้าเป็นการทำงานแบบ dropship คุณก็ส่งข้อมูลนี้ไปให้บริษัท บริษัทส่งสินค้าให้คุณได้ค่าแนะนำ จะคิดอีกทีตรงนี้ลูกค้าอยู่ในช่วงการพิจารณา คุณจะต้องส่งลูกค้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook หรือ ไลน์ โอ เอ เพื่อส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้เขาพิจารณา มีความสัมพันธ์ลูกค้ายังไม่พิจารณา เราก็ขอความช่วยเหลือให้เขา ช่วยแชร์หรือบอกต่อตัวอย่างของ Call to Action หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดหัวใจให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพความงามธุรกิจออนไลน์กดที่ลิงก์โปรไฟล์แม้เธอให้คอยร้อยล้านปีพบเป็นถึงนาทีชื่นใจ